สวัสดีครับพี่น้องครับผมเชษฐ ช.ทุ่งทองเชียงใหม่เลี้ยงวัวสไตล์ไทยบ้านครับพี่น้อง อ่ามื้อนี้พอดีมี FC อ่าเพิ่นบอกด้วยครับว่ามีวัวงามอยู่ตัวหนึ่งครับผมให้มาทายมาเบิ่งให้แด่ครับผมโชว์วัวงามครับวันนี้ผมก็ตามคำขอครับ ตาม FC มาครับผม มาเบิ่งวัวงามครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ ท้องท้อง CY ศูนย์เก้าหกอย่างดีครับพี่น้อง ครับ FC กันนี่นะครับ พี่น้อง เนี่ย นี่นะครับผมเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ น้องส้มเปรี้ยวครับ ทักแชทหาว่าให้มาเบิ้งวัวงามครับเฮาก็เลยตามมาเลยครับ ผม FC กับตัวน้อยครับ FC ตัวน้อยครับครับวัวงามอยู่ใส่หูจากเวิร์ดครับมาเบิ้งวัวกันครับพี่น้องมาเนี่ย ว่า มาได้อย่างสักอย่าง มาได้ซื้อปิ๊กมาบ้านได้ซื้อหรอ ฮะ
ได้
ได้ซื้อที่ไหน
ตรงยาว
ต้งยาวซื้อเรียบร้อยนะครับผมได้ซื้อเรียบร้อยครับแล้วก็ได้ขายเรียบร้อยครับ เก่งขนาดครับผมได้ขายเรียบร้อยนะครับผม คนซื้อต่อก็ติดประจำไว้แล้วนะครับเนี่ยครับ FC ตัวน้อยของผมครับผม เก่งขนาดครับผมนี่กำลังจะไปซ้อซื้องัวแหมอยู่ครับ จะไปซ้อซื้องัวอีกครับผมซื้อมาแล้วก็ขายไปครับผม สุดยอดแท้ๆครับ นี่ครับก็มีสองตัวนะครับตัวนี้กับบามันมันมันกับบฟอแดงจะได้ครับ มันก็ได้โบทแข้งขานะครับ แต่ยังบสุดนะครับมันเป็นงัวเหลืองๆ เป็นงัวเหลืองๆครับตัวนี้ กู้กันครับ เปิ้ลยังมาขายนะครับผมเปิ้ลมาได้ขายมา อ่ารีวิวมาทายมาลงให้พี่ให้น้องเขาได้หันครับแนวทางการพัฒนางัวนะครับผม บามันลูกผสมครับงัวงามๆเพื่ออนาคตตั้งหน้าเราจะได้มีงัวงามอย่างทางใต้พ่องครับผมทางอีสานนะครับ ครับ ถ้าจะได้ถ้าคอกนี้นะครับ ถ้าเจ้าของเปิดเปิดราคานะครับผมเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้พี่น้องเขานะครับถ้าสนใจนะครับถ้าเจ้าของเปิดเปิดราคานะครับผมจะมาถ่ายแหมกำนะครับผมแล้วผมจะเอาลงในช่องของผมนะครับ เพราะว่าหันตัวงัวละ ค่อนข้างจะสวยอยู่เหมือนกันครับใหญ่สูงดีนะครับผม ครับ บรรยากาศนะครับที่เลี้ยงงัวเปิ้ลนะครับผม เหมาะอยู่ครับ แฮมสองเดือนครับสองเดือนปลายน้อยสองเดือนนะครับเปิ้ลจะได้หันลูกไปละ CY ศูนย์เก้าหกครับ แม่มันก็โครงสร้างใหญ่ดีครับผม นี่ครับบรรยากาศรอบๆครับ เปิ้ลผูกไว้ ตรงนานี่ครับผม ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับถ้ามีอย่างคืบหน้าเดี๋ยวผมที่อัปเดตให้เบิ้งนะครับผม สวัสดีครับ